ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ลาวสตาร์กับฮานอยเมื่อวาน ลาวสตาร์ ห้าแปด แปดสี่หนึ่ง ไม่มีห้าแปด ห้าเจ็ดห้าหกนะครับ ส่วน ฮานอยเมื่อวานแล้วเข้าตัวไหนบ้างนะครับฮานอยเมื่อวาน อืมไปเลือกแปดเก้านะครับ ตัวเลขเข้ามาต่ำตั้งแต่แรกๆเลยก็ น่าจะเข้าแค่รอบเดียวนะเมื่อวานก็คือ รอบ vip เนาะ vip เข้าไปที่ มันออกสี่แปดเก้าหกเด่นนี่ไม่มานะ vip เก้าหกตัวนี้ครับ เข้าไปที่ vip ส่วนพัฒนาหนึ่งศูนย์กับห้าสามก็เข้าแค่เด่นนะครับ เนาะเมื่อวานนี้ มองดูสูตรแล้วมันกระจายมากเลย พิเศษนี่ก็แปดเจ็ดกับสามหนึ่งก็ไม่ได้จับให้นะครับมาแค่เด่นแปดเด่นเก้า พิเศษนะครับมาเจาะไม่มี นะ พิเศษแปดเจ็ดสามหนึ่ง ปกติหนึ่งสี่หกห้าสี่ เนี่ยที่บอกว่าผม เลือกเด่น มันมีหนึ่งสองกับแปดเก้านะที่จับให้นะ หนึ่งสองแปดเก้าก็เลือกที่แปดเก้าเขาไม่มาเลยนะครับปกติเมื่อวาน ออกห้าหนึ่งสี่กับห้าสี่ นะก็เพิ่งไปสูงตอนรอบหลังนะตัวเลขเมื่อวานเนาะ อิดหนึ่งหกกับสี่สองนะเห็นไหม เห็นไหมเข้าเด่นอยู่ กาชาติห้าหนึ่งเจ็ดสี่ นะอืมเข้ารอบเดียวนะเมื่อวานเออ แค่นั้นเอง สูตรมันต่ำอ่ะกระจายเมื่อวาน นี่ ก็ตัดสินใจเลือกแปดเก้านะครับ หลุดเลยเข้าแค่รอบเดียว วี <laughs> เออเมื่อวานนี้ดูจากที่เขาออกแล้วจับจับยากนะครับ ช่วงแรกๆนี่มันหนึ่งกระจายเยอะเหลือเกิน ส่งถึงลาวป่ะวันนี้ เอามาดูลาวสตาร์ก่อนลาวสตาร์วันนี้ให้เด่นอะไร เมื่อวานก็ไปเลือกเด่นลาวสตาร์ผิดอีก ถ้าเลือกหนึ่ง กับสามน่าจะได้เมื่อวานหนึ่งสี่ เลือกหกเจ็ดนี่มาออกแปดอ่ะเอาเข้าไปนะครับ วันนี้ หกกับแปดนะ หกกับแปดใครยังไม่มั่นใจ ดูเฉยๆได้ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกสอง หกสาม แปดสอง แปดสาม แปดเก้าครับ สามตัวนะผมมองไปที่ แปดหกสองเม็ดเดียว หกสอง หกแปด แปดสอง ตามนี้ ส่วนฮานอยนะครับ ฮานอยวันนี้ขอเลือก เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ สามตัวนะครับวางไปที่ เก้าเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ตรงนี้ อ่ะทีนี้มาดูปก อ่ะ ดู เด่นรอบก่อนนะ กิจกิจ เด่นอะไรกิจหนึ่งสอง กาล่ะ ห้าหก พิเศษ หนึ่งสอง ปกติ เจ็ดแปด vip vip จะเด่นไปที่ หนึ่งสองนะครับแล้วก็พัฒนา หนึ่งสองเลขต่ำหน่อย เออ ชุดเน้นนะครับเน้นไปที่ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่ง แปดสองนะครับ ปกติมาดูปกติกันนะครับ ปกติ เขาเด่นไว้ที่เจ็ดแปดนะครับ เจ็ดแปดอ่ะเอาตามสูตรเลยนะ คือฮานอยนี่ก็แปลกนะก็คือตัวเลขเขาก็ เนาะเขาก็มีสูตรที่เขารันอยู่นะครับผมมองดูนะบางทีเขาก็รันมาตามสูตรเลย คล้ายเขาว่าเป็นอิทธิพลของตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นมันก็คำนวณได้เนาะ เออใช้ความรู้สึกบางครั้งไม่ได้นะครับ <laughs> เออได้แค่บางครานะอันนี้ถ้าสูตรแบบนี้ จะจับเจ็ดอะไรเด่นที่สุดนะครับผมมองไปที่ เด่นที่สุดนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะครับ เจ็ดสอง แปดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสี่อ่ะสามตัวมองไปที่ เก้าเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์นะครับวันนี้ชอบแบบนี้นะครับ ตัวเด่นนะเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่งครับ สี่ชุดเด่น ตามนี้นะครับ ขอให้มานะครับ ฮานอย <laughs> เออหลุดมาสองวันนะรอบปก โอเคนะครับลาวสตาร์กับฮานอย ใครที่ตามก็ ขอให้กลับมาปังเหมือนเดิมนะไม่เข้ารอบเดียว vip เมื่อวานนะใครตามไม่รู้ เออถึงรอบสุด มาเข้ารอบสุดท้ายเลย ตายนะเมื่อวาน อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ ก็ โชคดีนะครับสวัสดีครับ